การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 1 โรงเรียนบ้านกุ่มเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่อง การศึกษาอัตราส่วนระหว่างวัสดุทดแทนและวัสดุประสานที่เหมาะสมในการขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์สำเร็จรูป และคุณสมบัติทางกายภาพบางประการของกระถางจากเศษวัสดุเหลือใช้จากพืชน้ำมัน และย้อมสีธรรมชาติจากไม้ในวรรณคดีไทย
ใช้แนวคิด BCG เพื่อสรรสร้าง อยู่ท่ามกลางอุทยานอย่างสร้างสรรค์ ใช้วิทยาศาสตร์จากสารานุกรมเรียนรู้กัน เพื่อชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน
1. ที่มาและความสำคัญ จากการศึกษาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดโรงเรียนบ้านกุ่ม ได้พบข้อมูลที่น่าสนใจจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 19 พบข้อมูลเกี่ยวกับพืชน้ำมันที่มีความสัมพันธ์กับพืชในท้องถิ่น คือ ปาล์มและมะพร้าว ที่นำผลผลิตไปสกัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังนำเศษวัสดุไปทำปุ๋ยหมัก นำกากเส้นใย เศษของทลายที่แยกออกกลับไปใช้เป็นเชื้อเพลิงหรือใช้งานด้านอื่นๆ และได้พบข้อมูลจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 23 เรื่องที่ 7 ไม้ในวรรณคดีไทย ตอน 1 กล่าวถึงพันไม้ที่ใช้ทำสีย้อมผ้า เป็นภูมิปัญญาไทยที่สร้างขึ้นจากประสบการณ์ในการใช้สีสกัดจากพืช โดยกรรมวิธีการหมัก การต้ม หรือกรรมวิธีทางเคมีในปริมาณเล็กน้อย พบว่าเป็นพืชที่มีในท้องถิ่นบ้านกุ่ม คือมะเกลือและฝาง ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงนำแนวคิดองค์ความรู้ที่ได้จากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน BCG Model โครงการ Zero Waste School และใช้บริบทที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและแหล่งท่องเที่ยว ใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นคือพืชน้ำมัน มาศึกษาและพัฒนากระถางจากเศษวัสดุเหลือใช้จากพืชน้ำมัน และย้อมสีธรรมชาติจากไม้ในวรรณคดีไทย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาต่อยอดเป็นสินค้าของที่ระลึกสนับสนุนการท่องเที่ยว ตลอดจนเป็นแนวทางในการสร้างรายได้เสริมให้กับคนในท้องถิ่น 2. วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาอัตราส่วนระหว่างวัสดุทดแทนและวัสดุประสานที่เหมาะสมในการขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์สำเร็จรูป เพื่อศึกษาคุณสมบัติทางกายภาพบางประการของกระถางจากเศษวัสดุเหลือใช้จากพืชน้ำมัน เพื่อประดิษฐ์และศึกษาความพึงพอใจต่อกระถางจากเศษวัสดุเหลือใช้จากพืชน้ำมัน และย้อมสีธรรมชาติจากไม้ในวรรณคดีไทย 3. วิธีการดำเนินการ วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ และโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูล วัสดุทดแทนที่ใช้คือ กากปาล์มเปลือกมะพร้าว ตัวประสานคือ ปูนกาวซีเมนต์ วัสดุให้สีธรรมชาติ คือ สีจากไม้ในวรรณคดีไทย มะเกลือ และฝาง และสีจากเปลือกมะพร้าว อุปกรณ์ได้แก่ เครื่องปั่นบด ที่ตัก กระปุก ถังน้ำ กะละมัง ถาดสแตนเลส แม่พิมพ์ซิลิโคน พู่กัน และแปรงทาสี เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ได้แก่ วอร์เนียคาลิปเปอร์ ไม้บรรทัด เครื่องชั่งอย่างละเอียด เครื่องวัดอุณหภูมิและความชื้น บีกเกอร์ และกระบอกตวง เครื่องมือในการรวบรวมข้อมูล คือ แบบสอบถามความพึงพอใจ และใช้ Microsoft Excel วิเคราะห์ข้อมูล วิธีการดำเนินการ ดำเนินการตามขั้นตอนโครงงานสเต็มศึกษา ดังนี้ 1. ระบุปัญหาประเด็นที่เด่นชัด คณะผู้จัดทำได้ลงพื้นที่ศึกษาปัญหาในโรงเรียน และในชุมชนบ้านกุ่ม พบปัญหาเกี่ยวกับขยะจากพืชผลทางการเกษตร คือ ปาล์มน้ำมันและมะพร้าว และจากการสอบถามคนในชุมชนก็มีความต้องการให้นำขยะดังกล่าว ไปสร้างเป็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ คณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะสร้างกระถางจากเศษวัสดุเหลือใช้จากพืชน้ำมัน 2. ขั้นรวบรวมแนวคิดที่เกี่ยวข้อง คณะผู้จัดทำได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของพืชน้ำมัน กาวซีเมนต์ และวิทยาศาสตร์ของสีธรรมชาติจากไม้ในวรรณคดีไทย จากแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดโรงเรียนบ้านกุ่ม และจากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 19 และ 23 3. ออกแบบวิธีแก้ไขปัญหา พัฒนา คณะผู้จัดทำได้ออกแบบกรอบแนวคิดดังนี้ ออกแบบแม่พิมพ์และลวดลายดังนี้ และได้กำหนดชุดการทดลองออกเป็น 5 ชุดการทดลองดังนี้ 4. ดำเนินการแก้ไขปัญหาพัฒนา ตวงวัสดุทดแทนและวัสดุประสานตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้ในขั้นตอนที่ 3 แล้วนำมาผสมกันในถัง เติมน้ำ1ส่วน คนให้เข้ากันและตักใส่แม่พิมพ์ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 1 วัน 5. ทดสอบประเมินผล ปรับปรุง 1. ทดสอบความแข็งแรง 2. ทดสอบการดูดซับน้ำ 3. ทดสอบการพองตัว 4. ทดสอบการดูดซับความร้อน และ 5. การประเมินความพึงพอใจ 6. นำเสนอชิ้นงาน โดยนำเสนอชิ้นงานผ่านโปสเตอร์ขนาด A4 ทางเพจ Facebook โรงเรียน 4. ผลการดำเนินการ ผลการศึกษาอัตราส่วนระหว่างวัสดุทดแทน และวัสดุประสานที่เหมาะสมในการขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์สำเร็จรูป สามารถขึ้นรูปได้ทั้ง 5 ชุดการทดลอง ผลการศึกษาคุณสมบัติทางกายภาพบางประการ ผลการทดสอบความแข็งแรงของกระถางจากวัสดุทดแทน พบว่าชุดการทดลองทั้งหมดปกติดีไม่มีรอยร้าว ผลทดสอบการดูดซับน้ำ พบว่าค่าการดูดซับน้ำอยู่ในช่วง 14.53 ถึง 16.68%โดยชุดการทดลองที่ 5 มีค่าการดูดซับน้ำสูงกว่าอัตราส่วนอื่นๆ ผลการทดสอบการพองตัว พบว่าค่าการพองตัวอยู่ในช่วง 5.02 ถึง 8.06%โดยชุดการทดลองที่ 5 มีค่าการพองตัวสูงกว่าอัตราส่วนอื่นๆ ผลการทดสอบการดูดซับความร้อน พบว่าค่าการดูดซับความร้อนอยู่ในช่วง 3.67 ถึง 11.04%โดยชุดการทดลองที่ 3 มีค่าการดูดซับความร้อนสูงกว่าอัตราส่วนอื่นๆ และผลการศึกษาความพึงพอใจ พบว่า ความพึงพอใจต่อกระถางจากเศษวัสดุเหลือใช้จากพืชน้ำมัน และย้อมสีธรรมชาติจากไม้ในวรรณคดีไทย โดยรวมอยู่ในระดับดีมาก รายการประเมินที่ 1 ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า มีค่าเฉลี่ยสูงสุด และรายการประเมินที่ 8 มีขนาดที่เหมาะสม มีค่าเฉลี่ยต่ำสุด 5. สรุปผลการดำเนินการ การพิจารณาภาพรวมของผลการทดลอง จะเห็นได้ว่าชุดการทดลองที่ 5 เหมาะสมที่จะนำมาใช้เป็นกระถางต้นไม้มากที่สุด เนื่องจากมีความแข็งแรง มีการดูดซับน้ำ การพองตัวดีที่สุด และมีการดูดซับความร้อนที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช สามารถเป็นสินค้าของที่ระลึกที่ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า เนื่องจากมีปริมาณตัวประสานน้อยที่สุด ดังผลการศึกษา ความพึงพอใจต่อกระถางจากวัสดุทดแทนที่มีภาพรวมอยู่ในระดับดีมาก คณะผู้จัดทำขอจบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การศึกษาอัตราส่วนระหว่างวัสดุทดแทนและวัสดุประสาน ที่เหมาะสมในการขึ้นรูปด้วยแม่พิมพ์สำเร็จรูป และคุณสมบัติทางกายภาพบางประการของกระถางจากเศษวัสดุเหลือใช้จากพืชน้ำมัน และย้อมสีธรรมชาติจากไม้ในวรรณคดีไทยไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ